ฝาก
อ๋อ
ค่ะ
การลาออกในครั้งนี้ค่ะเหตุผลที่ลาออกจากประชาธิปัตย์ครั้งนี้ค่ะ
เอายังพร้อมยัง
ก็ไปตามหาความฝันที่ประชาธิปัตย์เคยมอบให้ ทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการศึกษาแล้วเราก็ไปทำเรื่องน้ำ เพื่อเกษตรกรที่ยั่งยืนอีกเรื่องหนึ่งก็คิดว่าเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการศึกษาแล้วก็เรื่องน้ำเนี่ยจะช่วยนำพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตได้ ก็เป็นเรื่อง ฝันต่อจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
แล้วทำไมเราจะทำความฝันในพรรคประชาธิปัตย์ต่อไม่ได้อะค่ะ
ก็เวลาน้อยลงแล้วนะฮะอายุขนาดนี้แล้วอยู่อีกไม่กี่ปีรู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีประโยชน์ ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง
อันนี้ไปรอลุ้น การฟื้นฟูครับ
ก็ ยัง รักเคารพและความรักผูกพันกับพรรคประชาธิปัตย์25 ปีเนี่ยมันไม่เสื่อมคลายหรอก ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าคุณหญิงจะไปตั้งพรรคใหม่ตรงนี้คือที่เราลาออกนี่คือความฝันของเราคือตั้งพรรคใหม่ใช่ไหมคะ
ก็ สนับสนุนแล้วก็คุยต้องยอมรับว่าคุยกันมาสักพักใหญ่แล้ว ค่ะ ก็สนับสนุนในด้านนี้เพื่อให้ พาประเทศ พ้นวิกฤตแล้วก็น่าจะเป็นหนทางที่มีความเชื่ออยู่ตลอดเวลานะคะตัวดิฉันเองเกิดบ้านนอก ถ้าไม่มีการศึกษา ไม่มีความรู้นะก็มายืนอยู่คุยกับพวกคุณไม่ได้ในวันนี้ ตัวเองก็คือการศึกษาแล้วก็เรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอยู่แล้วแล้วเป็นคนบ้านนอกเป็นยุวเกษตรกรก็เลยกลับไปทำเรื่อง ไม่ใช่กลับนะคะตอนอยู่กระทรวงศึกษาก็ทำเรื่องน้ำ การบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริ แล้วก็ขณะนี้หมดภาระหน้าที่แล้วก็ลงสู่ชุมชนและหาท้องถิ่น ไปทำที่ ขณะนี้ทำต้นแบบใหญ่ที่สุดก็คือที่นาเพียง จังหวัด ขอนแก่นจะเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดที่จะทำให้หมู่บ้านประมาณ 20,000 คน 20,000 ไร่เนี่ยนะคะจะมีน้ำใช้ตลอดปีแล้วก็เพิ่มรายได้ แก้จนแก้หลากแก้แล้ง
ไปอยู่พรรคเดียวกับดรเอหรือเปล่า
คือว่าจะไปอยู่กับดรเอ
ไปอยู่พรรคเดียวกับดรเอหรือเปล่า
ก็คุยกันมาสักพักใหญ่แล้วฮะแล้วก็พรรคเขาก็ รู้สึกเป็นหลักเป็นฐานขึ้นแล้ว ค่ะ
จะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่
คงต้องถามดร.เอแต่เข้าใจว่าคงไม่นานนะคะคงเร็วๆนี้
แสดงว่าจะทันการเลือกตั้งที่ใกล้จะมาถึงแล้วใช่ไหมจะทันเสร็จทันไหมคะการจัดตั้งพรรคเนี้ย
แล้ว ยุบสภาอีก4 เดือนอย่างที่ทางนายว่าไว้พรรคเราจะทันไหมคะพรรคใหม่
ค่ะ รายละเอียดคงจะต้องถามดร.เอแต่ว่าก็เห็นความคืบหน้าแล้วก็เชื่อว่าทัน
ฝากอะไรไว้กับพรรคประชาธิปัตย์ไหมคะ
ก็กราบขอบพระคุณ ท่านชวนท่านบัญญัติท่านสุรินทร์ท่านอภิสิทธิ์นะคะหัวหน้าพรรคที่เราอยู่ด้วย4ท่าน แล้วก็รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่ให้โอกาสแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมให้ได้ทำสิ่งที่มีความเชื่อมาตลอดว่าเป็นสิ่งที่ดีงามกับประเทศชาติแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันถดถอยลงไปมากแล้วน่าจะเป็นโอกาสที่เราน่าจะ ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี การศึกษาและเรื่องน้ำมาแก้ วิกฤตของประเทศชาติในตอนนี้
ในฐานะที่เราอยู่พรรคนี้มานานมองว่าอะไรคือจุดอ่อนจุดด้อยของพรรคนี้ที่ควรจะปรับปรุงอะ
พรรค ก็คงจะต้องคิดอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็คนรุ่นใหม่ มาทำให้มันก้าวหน้าทันสมัย คือทุกๆพรรคก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วเราก็ผ่านความยากลำบากดีและไม่ดีและเป็นฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลมานานก็มีประสบการณ์เยอะ แล้วก็ถ้าคนใหม่ๆคนรุ่นใหม่เข้ามาทำ ดิฉันเองก็ยังสนับสนุนการทำงานเพื่อประเทศชาติอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เชื่อก็ ตั้งใจไว้ว่าชีวิตที่เหลือเนี่ยก็จะทำเพื่อประเทศชาติและ เยาวชนของชาติให้ทันสมัยแล้วก็แข่งขันได้
ได้ลาท่านชวนหรือยังคะ
โดยมารยาท ได้ทำหมดแล้วค่ะ